ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chiu Lifestyle ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ต่อจากดูบัวคาเฟ่นะคะ หลังจากที่เราทานข้าวที่ดูบัวคาเฟ่เสร็จ เราก็วกกลับมาที่ Air Orchids and Lab นะคะ เป็น Supermarket Orchid ค่ะ
Part 2จ้า เมื่อกี้ออกจากดูบัวคาเฟ่นะคะ ตอนนี้มาที่ Market Supermarket Orchid ร้อน ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2 โมง36 องศาแสบหน้ามาก พอรถมาจอดข้างในนะคะ ที่ร่มๆข้างนอกนี้เต็มจ้า นี่ขาย โรสแมรี่ ทาง นี่ คิดถึงป๊าป๊าเลย ชอบดอกกล้วยไม้ Orchid นี่ก็คืออาณาจักรกล้วยไม้เช่นกัน 36 องศา สแกนก่อนนะจ๊ะ บรรดากล้วยไม้ทั้งหลาย มีรถเข็นไว้ช้อปปิ้งด้วย Air Orchid Supermarket เปิดในปี 2010 2004 เยอะแยะมากมาย บรรดากระถาง ปุ๋ย ประเด็นก็คือ คุณตาคุณยาย เจ้าตัวเล็กไปไหนแล้วเนี่ย ไหนข้างในไหม ต้นละ40 บาท มี999อากาศ The First Cafe คาเฟ่น่ารักน่ารัก Outdoor มีที่นั่ง outdoor ด้วยนะคะ ห้องน้ำในด้านซ้าย อันนี้โรง กระบองเพชร สวยมาก ต้นละ60 บาท อันนี้25 บาท นี้60ไม้กราฟ 80 บาท สวยจัง หลากหลายสี คริสแคนตัส มีคริสเตียน60 บาท อีพี100เล็บฟุต อันนี้มีโต๊ะชำระเงิน 5 จุด อาณาจักรของคนรักกล้วยไม้ นี่ก็จะถูกใจคุณตาแล้วก็คุณยายนะคะ ชอบ ของตกแต่งสวนตกแต่งบ้าน No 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 ลูก ที่นี่นะคะ น่ารักมากเลย มีน้ำดื่มเย็นๆในถังบริการให้ฟรีด้วยนะคะ ฟรี หมามีเจาะมาให้แล้ว น่ารักมาก อันนี้น้ำฟรีไม่คิดตังค์นะคะ เย็นเจี๊ยบเลย เหมือนกับว่าอยู่ข้างในอ่ะมันอบไง แล้วมันก็ ร้อน เขาก็มีบริการน้ำดื่มให้
เราทำเป็นกำๆไว้เพียงกำละ 20 บาทค่ะ
กล้วยไม้
พรุ่งนี้นะคะเป็นวันพระเป็นวันหยุดเป็นวันมาฆบูชานะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะนำไปไหว้พระหรือว่าจัดแจกันนะคะ
การบินไทยอะไรปักละ 20 บาท
สามารถมาดูมาชมได้ค่ะ เราจะวางจำหน่ายกันอยู่ทางด้านหน้าร้านแอร์ออคิดเลยนะคะ มีแบบที่ทำเป็นกำๆแล้วก็ทำเป็นแจกันเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ
เล็กๆน่ารัก
เพียงกำละ 20 บาทนะคะ ส่วนแจกันของเราก็
ข้างในมีเป็นแบบโอ้
เพียงกำละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ
ลงเพาะแบบลึกมากเลยทุกคน
คุณลูกค้าสามารถนำไปตั้งบูชาพระได้เลยนะคะตรงนี้
เยอะมาก
ค่ะเรามีน้องๆทีมงานคอยให้บริ
เราจะเข้ามาดูคาเฟ่ข้างในนะคะ มีหมูแผ่นด้วย เมนู โอ้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กมัมมัม
ปวบบะพี
ปวดบะพีแปลว่าอะไรครับ
มาดูมันเลยนั่ง จะตกเดี๋ยวตก
จะเอา ร้านคาเฟ่ก็มีอาหารด้วยนะ แต่เมื่อกี้เรา ทำมาแล้ว มีใช้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย รักสุขภาพไปอีก ต้นอ่อนกล้วยไม้ในขวด นี่คือของจริงนะคะเนี่ย แล้วมันหายใจยังไงอ่ะ อ๋อ หลังจากพักร่าง ดื่มโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ มามัมเค้กแล้วนั้น มาเดินย่อยท้องต่อจ้า คุณทวด ตรงนี้มีตู้ ATM ด้วยนะ หวายคละสี ร้อน มาตรงนี้ ซื้อไป เป็นของขวัญ ก็ได้นะ เป็นกระเช้าด้วย ไม่แพงเลย เป็นจักรยานก็มีนะ กระเช้า 250 จักรยาน 199 แต่ว่าหยางหยางติดใจตุ๊กตาตัวนี้อยู่ฮะ มัมมัม โหลูก ยุงกัดเมื่อคืน ร้อนไหม แล้วก็ มีแบบนี้ลายสวยๆ พร้อมกระถางนี้ 2,500 บาท ใน 2,200 เป็นจุดๆ สวยมากเลย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้ทางด้านหน้าร้าน Air Orchid นะคะ เรามีกล้วยไม้หวายตัดดอกสีม่วงการบินไทยมาจำหน่ายทางด้านหน้าร้านค่ะ เราตัดดอกทำเป็นกำๆไว้นะคะ ขายเพียงกำละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันมาฆบูชา คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้นำไปจัดแจกันไหว้พระ สามารถไปเลือกดูเลือกชมได้ค่ะ เราจะมีแบบที่ตักเป็นช่อนะคะ หรือว่าจะมีแบบที่เสียบปักเป็นแจกันเล็กๆน่ารักน่ารัก อันนี้คุณลูกค้าสามารถซื้อนำไปวาง ไหว้พระได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปจัดแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้สามารถนำไปวางไหว้พระได้เลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถมาดูมาชมได้ค่ะ เราจะวางจำหน่ายอยู่ทางด้านหน้าร้านนะคะ นอกจากกล้วยไม้หวายตัดดอก เรายังมีกล้วยหอมทอง ซึ่งปลูกจากสวนแอร์ออคิดของเราเองนะคะ ตัวนี้ก็สามารถซื้อนำไปไหว้พระไหว้เจ้าได้เลยค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ อยากรู้ว่ากล้วยไม้หวายตัดดอกจะวางจำหน่ายอยู่ทางด้านไหนนะคะ สามารถสอบถามกับน้องๆพนักงานหน้าร้านได้ค่ะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของทางร้านเราทุกคนได้เลยนะคะ ค่ะ เราทำเป็นแจกันเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เพียงอันละ 20 บาทค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถมาดูมาชมได้นะคะ เราวาง
แค่บอกไอ้สวยอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยเหรอสวย
นึกถึงตอนที่เราไปญี่ปุ่นเลยที่มันเป็นอย่างนั้นนะคะ
น้ำเนี่ยแผ่นรองแก้วไง
อ้าวโหน่ารักจังเลย คู่ละ290แบบนี้น่ารัก
เอาแบบยายซื้อให้สักคู่
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีเป็นเหมือน รวงผึ้งด้วย มีแหวน น่ารักมากเลย
สายดำกับสายน้ำตาล
น่ารัก เป็นเค้ก
ไม่ถึงราคาด้วยเนี่ยไม่ต้องตัดขึ้นเนาะ
แล้วก็มีแบบนี้ พาสเทลจิวเวลรี่เทคนิคโบราณช่างสิบหมู่ แล้วก็จะมีราคา บอก สนใจต่างหูมากเลยต่างหูทำมือ290 บาท พวกนี้น่าจะ290 บาทนะคะ พวกต่างหู แล้วก็ ต่างหูไซส์ M ขนาดใหญ่ อันนี้350โอ้แต่ใบนี้มันไปแล้ว สงสัยขายไปแล้ว แมวเมียวเมียวน่ารักมาก เนี่ย แมวน่ารักมากเลย กระต่ายน้อยน่ารัก แมวเหมียวเมียวเมียวเมียว ซื้อต่างหูนะคะรูปแมวกับกระต่ายน่ารักน่ารัก
วันออกนะคะตรงโซนจอดรถมา
ไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย กระถางนี้ 1,600 บาท หนักมาก และแล้วคุณตาก็ได้กล้วยไม้กลับบ้านจ้า ยังมีอีก2กระถาง ออกจากร้านกล้วยไม้นะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตแอร์ออคิดก็มาที่ กำแพงแสน เข้ามาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะพอดีคุณตาคุณยายอยากดู ต้นชมพูอะไรสักอย่าง แล้วก็ <laughs> มันบานจนร่วงไปหมดแล้ว มาไม่ทัน ก็เลยมากินสเต็ก ในมหาลัย อ่ะ มาช่วยมามาเปิดกันลูก โอ้ มา เมนูนะคะ
ไม่เฟิร์นไม่เอากะเพราไก่เหรอกะเพราหมูสับ
หนูสั่งสเต็กแซลมอนเอาไว้
อ๋อสเต็ก
มัมมัม ให้อยากมัมมัม โอ
ดูหนังเกาหลีอะเนื้อวัว้กินแล้วดี
ว้าว
กรอบลูกกันหนา